พบกันในช่วงที่สองค่ะ ช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นช่วงที่เด็กๆนั้นจะได้สร้างสรรค์ผลงานและประดิษฐ์ผลงานที่หลากหลายนะคะ วันนี้ครูแพมจะพาเด็กๆมาสร้างสรรค์ผลงานอะไรเอ่ย อยากรู้หรือยังคะ ก่อนที่เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานครูแพมมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมให้เด็กๆมาร่วมทำค่ะ เด็กๆเอามือขึ้นมา ปุ๊บ นับดูสิคะว่าหนึ่งมือมีกี่นิ้วคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หนึ่งมือมีอยู่ห้านิ้ว เราจะแปลงร่างทั้งห้านิ้วนี้เป็นปลาน้อยห้าตัวค่ะ ปุ๊บ แล้วทำตามครูแพมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปลาน้อยห้าตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ปลาฉลามฮุบปลาน้อยไป หนึ่งตัวฮุบเหลือปลาน้อยกี่ตัวคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือปลาน้อยสี่ตัว ปลาน้อยสี่ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ ปลาฉลาม กินปลาน้อยไปอีกหนึ่งตัว เด็กๆว่าเหลือกี่ตัวคะ ฟึ้ม นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือปลาน้อยสามตัว ปลาน้อยสามตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ปลาฉลามฮุบไปอีกหนึ่งตัว เหลือปลาน้อยกี่ตัวคะ นับพร้อมกัน ฟึ้ง หนึ่ง สอง เหลือปลาน้อยสองตัว ปลาน้อยสองตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ปลาฉลามฮุบไปอีกหนึ่งตัว เหลือปลาน้อยกี่ตัวคะ เหลือ หนึ่งตัว เหลือตัวเล็กๆหนึ่งตัว ปลาน้อยหนึ่งตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ปลาฉลามฮุบเข้าไป เหลือปลากี่ตัวคะ ศูนย์ตัว ตอนนี้ปลาน้อยทั้งห้าตัวก็ว่ายอยู่ในท้องเจ้าปลาฉลาม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาสร้างสรรค์ผลงานกันเลยค่ะ เราจะเอาปลาน้อยทั้งห้าตัวมาสร้างเป็นผลงานค่ะ เด็กๆกางปลาน้อยออกแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลาน้อยทั้งห้าตัวมาวางไว้ที่กระดาษแบบนี้ แล้วเราจะวาดเจ้าปลาน้อยทั้งห้าตัวลงไป เด็กๆต้องวางเจ้าปลาน้อยห่างออกจากกันหน่อยนะคะ ปลาน้อยตัวที่สาม ปลาน้อยตัวที่สี่ ปลาน้อยตัวที่ห้า ครูแพมจะยกมือออกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตึ้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นครูแพมก็จะวาดภาพต่อเติมเจ้าปลาน้อยทั้งห้าตัว ชึบ ชึบ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราวาดเจ้าปลาน้อยเสร็จแล้วนะคะ ครูแพมจะให้เด็กๆนั้นตกแต่งนะคะ ระบายสีและวาดลวดลายของปลาให้สวยงามนะคะ แล้วกระดาษด้านบนและด้านล่างที่มันว่าง ครูแพมอยากเห็นเด็กๆต่อเติมให้สวยงามแต่งแต้มสีสันให้สวยงามนะคะ ครูแพมรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ทำปลาน้อยให้สวยงามที่สุด สุดฝีมือเลยนะคะ ครูแพมเป็นกำลังใจให้ค่ะ บ๊ายบาย รอชมอยู่นะคะ